สวัสดีคนเลยนะครับ สวัสดีครับ เสียงในห้องของเบียร์นะครับผมจะพาทุกคนไปดู
แม่มีเงินก่อนนะคะ แม่เคยซื้อเตียงให้น้องเนาะให้น้องไม่เคย
เนี่ยทำอะไรเนี่ย
นี่ อัจฉริยะ
ไหนไหนไหน
ดู นี่ไม่ต้องถูไม่ต้องไม่ไม่ต้องกวาด
ทำอะไรอ่ะ
ถูบ้าน ครั้งแรกที่เคยถูบ้าน
ครั้งแรกก็เหรอ
ใช่ อยู่แต่กระต๊อบมาไม่เคยมีถูบ้าน
อือ
นะ
โอ้เปิดตรงกว้างเลยไงโอ้ย
ดีวะ เห็นไหมไม่ต้องกวาด มา เห็นปะ
ฝนยังบ่ตกบ่ละเอ้ย
ฮะเห็นบ่ตรงนู้นเกลี้ยงเลยเห็นบ่
อืม
เงาแวบเลย
ป้าถูบ้านให้น้องพร้อม
แน่น
เป็นน่ารักแท้เนาะ
นี่เบียร์ดูนะอันนี้อันนี้ขี้ขี้ฝุ่นนะเบียร์มาดู
อือหือ
เนี่ยเลยทำให้ดู
ไหนไหน
เอานี่ออกก่อน นี่ดูนะ
อืม
มันอัจฉริยะ นี่
ผมโดดเข้าไปในนั้นเลยเนี่ย
ใช่มันดูดเข้ามาเลยนี่เห็นบ่
เฮ้ยมันก็โอเคได้เหรอพี่
ใช่มันไม่ต้องไปกวาดก็ได้ นี่แค่เราทำแค่นี้
เฮ้ย
ดีไหม
เออ
นะ
โอ้โหคือขยันเลยเนาะนี่
ตรงนี้มันมีฝุ่น แหมทำห้องให้เด้
วันนี้เราเรายังไม่ชั่งน้ำหนักเลยในวันนี้เนี่ย
ฮะ
เราชั่งกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชั่งเอาชั่งน้ำหนักบอกมามาวันนั้นเท่าไหร่กิโล
อืม อืม ไปไป วันนั้นเบียร์เจ็ดสิบสาม
มาเข้ามา เดี๋ยวกำลังจะเพลินกันแต่ตรงนี้แห้งแล้วเบียร์
มา นะเออแห้งไหมแต่น้ำเปียกได้ไง
แห้ง มันยังไม่ค่อยคล่องกับมัน
นะ
ฮะชั่งน้ำหนัก
มาชั่งน้ำหนักกันนะครับทุกคน มา
นี่เห็นไหมมันดูดฝุ่นไปนี่
โอ้โหฝุ่นอยู่ในนี้
นี่
มา
เห็นปะ
มาน้ำหนักปึ๊บ
อืม
ออกมาเรื่อยๆเนี่ยเอา
นะ
นี่นี่มาเรื่อยๆเนี่ยเอา
อ่ะ เอาเอาดู เอา
ระวังก่อน
อ่ะ
ปึ๊บ
เจ็ดสิบสี่
โอ้ไปขึ้นน้ำหนักขึ้นไหม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยช่าง
เดี๋ยวเจ็ดเจ็ดสิบสี่ไหม
เบียร์ เบียร์เจ็ดสิบสี่
อ้าว หกสิบ
หกสิบแปด
ถ้าเดิมไหมหรือว่าขึ้น
ขึ้นมาสามโล
เอาเมื่อคือ
เมื่อคืนเมื่อคืนนั่นคือหกสิบห้า
เออผมว่าเนี่ยหกสิบห้าใช่ไหม
แม่น กินช้างเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปไป
มันติดแล้วอีกแล้วแล้วแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวผมไปก่อน
กิโลมันกองแล้วปะ
หกสิบสี่ เฮ้ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่โอ้ย
กิโลกองปะ
มันโกงเรานะพี่
ฮะ
มันโกงเราไม่ยุติธรรมเลย
เราโกงมันหรือมันโกงเรา
เรายิ่งลดมันยิ่งขึ้นไหมพี่เนี่ย เอฟ ซี บอกเนี่ย โอ้โห
ไปไปบอกพวกเติมโลไป
ตาช่างโกง
ไปเดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไป
เดี๋ยวไปไปเสียบตู้เย็นแล้วนะแล้วค่อยเอาของตู้เข้าตู้เย็น
ใช่ เราจะเสียบตู้เย็น เราจะของเข้าตู้เย็น
นี่นี่เพชรพี่เพชรกำลังจัดแล้วนี่
ไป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 อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้คือการรีวิวนะคะเอฟ
อ๋อ
ซี ไม้ถูพื้นนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ
อืมถูห้องพ่อขยันขนาดเลยมือนี่
สวัสดีค่ะ เชื่อเชื่อไหมว่าเอื้อยไม่เคยมี
อืมเอาเอาเอา
ไม่เคย ไม่เคย ไม่ได้เคยถูบ้าน
อืมอืม
อ่ะถอยถอยอ่ะจะไปทางไหนเอา
เอายังนี่
เอายังนี่เอาเอา
ขึ้นอะไรเธอนี่กล้อง
สมบัติลายนี่แล้วดูดิเดี๋ยวดูดิเอื้อยทำให้ดู
ไหนดูกันล้างดิ
นี่ มันต้องมีวิธีหมุน
หมุน
โอ้ย
อ่า
นี่ อันนี้ เอื้อยใส่น้ำไปสองถัง
ดูดิ
มันต้องใส่น้ำแค่ถังเดียวเย่
อืม นี่เออ
นี่ นี่ จุ่มจุ่มลงไปเนี่ย
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
อืมจุ่มลงไป
แล้วก็หมุนครั้งหนึ่ง
แล้วหมุนอีกข้างโอ้ยอันนี้มันยาวดิ
ต้องข้างนอกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ถูด้วยครัวแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปถูในครัวด้วย
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้เขาลื้อตู้เย็นก่อน
โอ้
นี่ แล้วก็หมุนอีกข้างนึง
อืม
เราก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่
อืม
เลยจุ่มอีกข้างนึง
ของใหม่
ของใหม่
ว้าว
นี่ นี่แล้วเวลา
ถูดีถูดีนะทุกคน
นี่
แบบมันดูดเลยไหม
ใช่ มันดูดฝุ่นหมด นี่เบียร์
นะแล้วก็รีด
เดี๋ยวเราต้องช่วยมันหน่อย เพราะเรายังไม่ชิน
อ่า
นี่แล้วก็รีดน้ำดูนะ
อืมเออน้ำออกด้วยไหม
มันจะออก เนี่ย แต่ว่าพี่นัทไปใส่น้ำฝั่งนี้ด้วย
อ๋อ
ต้องใส่น้ำแค่ฝั่งเดียว
เออ
อืมมันก็จะประมาณนี้
โอเครู้แล้วทีนี้
มันก็จะแห้ง โอเคไหม
โอเค
อันนี้เรารู้แล้ว เราก็สบายแล้ว
รู้แล้ว โอ้โห
เราก็ไว้ไปถูครัวแล้วแหละ
โอ้โห
นะ สบาย
ไปเดี๋ยวไปของตู้เย็นเข้าตู้เย็นกันดีกว่า
ดูขี้ผงนี่ ไป
ไปโอเคนะครับ
เดี๋ยวไม้
เดี๋ยวไปของต้องกินกันเด้อทุกคนเด้อ